Like Nastya. พ่อคะ เล่นกับหนู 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 เล่นกับหนู
เออ โอเค
นั่งนี่ ฮึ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 เสร็จแล้ว
พ่อไม่อยากเล่นเกมนี้
หืม
ฮึม
อืมเล่นอะไรดีอืม ฮะ อืมแอเรียลเพื่อนรัก หวัดดีมาหาหน่อยมาหาหน่อย หวัดดี เป็นอะไรอ่ะขอน้ำขอน้ำนะ โอเคโอเค เอาอีกขอน้ำอีกนะ อ่ะไม่ดีขึ้นเลยรอก่อนนะรู้แล้วรู้แล้ว ดีขึ้นแล้ว น้ำน้ำ ไม่นะห้องฉัน เธอกลับบ้านไปก่อน โอเค บายบาย ไม่ อืมเอลซ่า สวัสดีมาหาหน่อยมาหาหน่อย Let it go ฮะ หวัดดี มาแต่งหน้ากันดีกว่า อืมไม่อะร้องเพลงกันดีกว่า Let it go Let it go I'm holding hand anymore Let it go Let it go Turn away and slam the door หยุดร้องเถอะนะ ฮะ มาใหม่วันหลังนะ ก็ได้ เออไม่ไม่ไม่ ออโรราอืม ออโรรามาหาฉันหน่อยได้ไหม บาย ไฮ เล่นแต่งหน้ากันโอเค <gasps> เตียงสวย ตื่นสิตื่นสิกลับไปนอนที่บ้านไป ก็ได้ ไม่ใช่เวลานอนซะหน่อย ซินเดอเรลล่ามาหาหน่อยมาหาหน่อย ไฮไฮ มีของมาฝากด้วย เครื่องสำอางดีกว่านั้นเยอะจ้า หนูของฉันหนูของฉัน หนูเหรอ หนูอะหนู ซินเดอเรลล่ากลับไปเถอะนะ ก็ได้ บาย อืมเล่นกับใครดีล่ะ ใครอะ หวัดดีนะจ๊ะ Hi เอเวลิน มาเล่นแต่งหน้ากันไหมอยากสิ เย้ อือฮึ bye bye Next video. เราจะไปเที่ยวกันเหรอ เย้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 
ไม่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 พ่อไปคนเดียว
อืมอ่ะ
เอ่อ อะไรเนี่ยหนักจังเลย ต้องเปิดดูหน่อยแล้ว
Hi
ไม่ไม่ไม่ลูกต้องอยู่ที่บ้าน โอ้ สวัสดี เฮ้อ โอ้ทูทูทู บายบาย ตอนนี้ต้องทำการบ้าน เออ หลานหนูอยู่ไหนล่ะ หลานหนูอยู่ไหน อยู่ไหนกัน หลานรักหนูอยู่ไหน เออ นาสยา นาสยา หลานรักของปู่ หลานรัก อาฮะ ฮึ เออเหนื่อยจังเอออ้อ เออ
มันน่ารักจังเลย
อ่าฮะ นั่งลงอ้อ
โอเค
โอเค เสร็จแล้ว สวัสดีเอาบ้านของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาหน่อย
เย้ พร้อมแล้วค่ะ
ใช่
บาย
เออ โอ้โห โอ้ เออ เออ โอ้ อาเออโอ้ เออ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ อา โอ้ พ่อกลับมาถึงแล้ว
พ่อกลับมาแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ Next พิซซ่าพิซซ่า ของฉันไม่ของฉันของฉันไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ของฉัน ปราสาทของฉัน ของฉัน
ไม่ไม่ไม่
เย้ โอ้ย
ฮึ
Yippee!
เด็กๆ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เด็กๆ ยู
เย้
โอ้ เด็กๆ
เย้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  ตุ๊กตาตุ๊กตา Next video. กินได้ไหมคะ
สำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นไปไปไป
คุณมีไม้กายสิทธิ์ไหม พ่อคะพ่อคะแมงมุมแมงมุมอ้า
เกิดอะไรขึ้น
อ้า
โอ้
แมงมุม อ้า
นาสยา นาสยา นาสยา
พ่อ พ่อ
อะไร โอ้
ไม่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 ดีต่อสุขภาพเลย
อืม
พ่อคะ
ฮึ
ช่วยหนูต่อหน่อยสิ
อืม ลิปสติกเหรอ อ่า อืม
พ่อช่วยหนูหน่อยนะ
อือหือ เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ หนูหิวจังเลยอ่ะอ่ะอ่ะ
อืมอืม กินสิ บายบาย
Bye bye. I love you. Next video. ฮึมมีงานดิสโก้เหรอเนี่ย ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า อืม อันไหนดี อันนี้ละ ว้าว อืม ไปงานดิสโก้ลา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  ดิสโก้ดิสโก้ อะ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  อืมอืมอืมฮะ ยังไงฉันก็จะไปงานดิสโก้ให้ได้ ว้าว ดิสโก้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  ทุกคนไปไหนกันหมดอ่ะ เต้นคนเดียวก็ได้ ลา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  ลาลาแต่งตัวสวยๆแล้วมาเต้นกับนาสยานะบ๊ายบาย